รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยและเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือและบริการเสียงบรรยายภาพท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รับก็คืออยู่ที่ชาวบ้านนั่นเองคุณภาพชีวิตเขาเขาดีขึ้นอะไรต่างๆพระอาจารย์เองก็ให้ความสําคัญกับคนใกล้วัดนะครับคนข้างวัดเราจะทําวัดสวยไปเพื่ออะไรล่ะถ้าเกิดคนข้างวัดนี่เขาไม่ได้มีโอกาสเข้ามามาใช้สถานที่จริงๆนะ ใชมครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในลานบุญลานธรรมนะครับตอนนี้ก็อยู่กับท่านพระอาจารย์สุรเชษฐ์นะครับเจ้าอาวาสวัดตโนดนะครับอาสมัสการครับรออผมสอบถามหน่อยครับณปัจจุบันเนี่ยวัดในสมัยนี้กับในสมัยก่อนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับก็แน่นอนนะครับว่าสมัยอดีตเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆใเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเรา ช่องทางในการถึงสารนี่มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเหมือนปัจจุบันนี้โดยวิถีโลกปัจจุบันนี่มันก็จะมีความเร่งรีบนะครับเรียกว่าวิวัฒนาการอะไรต่างๆนี่มันจะมีความรู้สึกว่ารวดเร็วเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือความแตกต่างที่เราเห็นได้ชัดเลยซึ่งวัดเองก็มีบทบาทหน้าที่สําคัญที่จะเข้าไปาช่วยเหลือคนในส่วนต่างๆแม้แต่วัดตรนดเองเราก็ต้องต้อง,ต,องต้องเข้าไปช่วยเหลือเกือ้อกูลในเรื่องของสังคมด้วย บทบาทหน้าที่ของวัดเนี่ยในสมัย <problems> ก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันเยอะไหมอาจารย์ก็ก็ถามว่าหน้าที่เน <wiele> ี่ยจริงๆพระเองก็มีหน้าที่ไม่ต่างอะไรกันล่ะแต่ว่าวิถีโลกยุคใหม่มันเปลี่ยนไปวัดเองก็ต้องปรับปรับเปลี่ยนเพื่อให้ให้ให้เข้ากับสถานการณ์สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นครับครับเดิมทีก็คือวัดเนี่ยจะเป็นที่ยึดเหนี่ยจิตใจคนมาทาบุญทําทานกันแต่ณปัจจุบันเนี่ยวัด มีส่วนร่วมในการเข้าไปช่วยเหลือผู้คนด้วยครับฮะมันเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะอันนี้ผมค่อนข้างสนใจ <S <S ซึ่ง,ซ,งซึ่งอันี่จริงแล้วก็ต้องเล่านิดหนึ่งก่อนว่าวัตโนดเองก็มีมีแผนให้บทเหมือนกันนะวิสัยทัศน์บอกว่าวัตโนดสูว่วิถีวัดสร้างชาติด้วยหลักพุทธธรรมดำชีวิตและนวัตรกรรมเพื่อสังคมอาจจะมีคําว่านวัตรกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับแสดงว่าโลกทุกวันนี้มันต้องต้องต้องเรื่องพูดเรื่องนวัตกรรมทีนี้มาดูก่อนว่าพันธกิจของสงฆ์เองเนี่ยก็มี 6ด้านด้วยกันนะครับด้านที่1ก็คือด้านการปกครองก็มีการปกครองตามระดับขั้นตอนนะตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชนะครับ<ภ>มาถึงพระอาจารย์เองก็เป็นเจ้าวาดที่เรียกว่าเป็นพระสังฆาธิการนะครับด้านที่2ก็ด้านศาสนาศึกษาศาสนาศึกษาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการศึกษาทางปริยัติธรรมทั้งแผนธรรมแผนบาลีนะครับที่มีโรงเรียนสามเนรนโรงเรียนพระลักษณะเช่นนี้อันที่3เนี่ย ศึกษาสงเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์นี่มีการแจกทุนการศึกษานะครับให้ให้กับบุคคลผู้ยากไร้ด้วยนะแล้วก็อันที่3ในเรื่องของอการเผยแพร่พี่จะเห็นว่าในเรื่องของการเทศการสอนไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศในวัดนอกวัดในเรือนจําก็จะมีนะครับอันต่อมาก็คือเรื่องของสาธารณูปการในเรื่องของการก่อสร้างนะพระเองก็มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลการ ก่อสร้างเหมือนกันนะฮะถ้าดังๆเลยเราจะเห็นว่าหลวงพ,พ่อคูณเนี่ยท่านไปช่วยสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสถานสงเคราะห์นะจะเห็นว่าพระก็มีบทบาทหน้าที่นะครับต่อมาในเรื่องของงานสาธารณสงเคราะห์วัตโนดเองก็ถือว่าเอางานนี้เป็นงานใหญ่เลยนะครับงานสาธารณสงเคราะห์นี่เป็นงานช่วยเหลือเพื่อกูลนะครับให้ให้กับคนนะโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนให้ดีขึ้น ก็คือเรียกว่ามีอยู่6ด้านด้วยกันนะครับสาธารณสงเคราะห์ตอนนี้ที่วัดกําลังดําเนินอยู่เนี่ยครับ,รบเป็นในเรื่องของอะไรกําลังดําเนินการอยู่นะครับจริงๆมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับในในวัดเนี่ยนะถ้าพูดเนี่ยคงไม่จบนะบวันนี้นะแต่ว่าจริงๆเราประเด็นเอาง่ายๆเลยในเรื่องเรื่องของศูนย์ฟื้นฟูน,ฟน,นะครับของคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุวัฒนโรอันนี้เราก็ดําเนินการอยู่นะครับ ที่นี่ทำต,ต,ตั้งแต่เกิดจนตายนะเรียกว่าเกิดดีตายดีแน่นอนนะครับ <c oughs> เราดําเนินการหลายเรื่องด้วยกัน <c oughs> นะครับ <c oughs> แ,ลแล้วทาไมมันถึงมีแนวคิดนี้เกิดขึ้นมาในเรื่องของศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยแนวคิดนี้อย่างที่บอกนะครับว่าโดยพันธกิจของวัฒนโนดเองว่าเราโฟกัสไปที่งานสาธารณสงเคราะห์งานช่วยเหลือเพื่อกุลประชาชนพอเรามีงานงานอันนี้เข้ามาเนี่ยแน่นอนเราก็ไปเจอกลุ่มคนนะครับโดยเฉพามะมีคุณ หมอติ๊กนะเขาเรียกกันทั่วๆไปนะคนหมอติ๊กนั่นเองนะได้มาประสานมาพูดคุยในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุและคนพิการนะของวัตโนดมันก็ทำให้ให้เราเนะี่ยมาร่วมทำงานร่วมกันนะโดยได้ภาคีเครือข่ายมาดำเนินการในส่วนต่างๆอันนี้เรียกว่ามีการทำงานร่วมกันเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครทั้งบ้านวัดโรงเรียนเยนีหลักบุพเพนั่นเองอนะเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ การบริหารจัดการในเรื่องของการทํางานเจ้าหน้าที่เองอะไรอย่างนี้ครับเรามีการจัดการยังไงบ้างคร,รับก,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 ก็ในการบริหารจัดการเนี่ยเราก็จะมีเรียกว่าหัวหน้าศูนย์นะครับแล้วก็มีคณะกรรมการในการบริหารจัดการในการดูแลทั้งกลุ่มคนพิการกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะผู้สูงอายุก็มีติดบ้านติดสังคมติดเตียงก็จะเปิดวันอังคารแล้วก็วนัวนวนันวันพฤหัสสองวันนี้ก็จะจะเปิดบริการให้กับโดยเฉพาะคนใน ตำบลวชรอลอในเขตที่พระอาจารย์อยู่ก็อยู่ในตำบลวชอครับซึ่งซึ่งเราบอกว่าเราก็ดําเนินการในพื้นที่เราให้สมบูรณ์แบบก่อนถามว่าหลังจากนี้จะมีการขยายผลไหมก็เอาคนใกล้บ้านก่อนนะเราทําดําเนินการไปสําเร็จในส่วนต่างก็อาจจะมีการขยายผลเกิดขึ้นในเขตตําบลต่างๆก็คือตอนนี้เอาเฉพาะคนในพื้นที่ก่อนใช่ครับแล้วอย่างวันอังคารกับวันพฤหัสเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาให้บริการครับเป็นใครมาจากไหนคบ เจ้าหน้าที่แน่นอนนะครับว่ามาจากอาสานะพระอาจารย์เรียกว่าพุทธอาสาอาสาในที่นี้คืออาสามารับใช้งานพระศาสนาโดยไม่หวังเงินเข้ามาเกี่ยวข้องที่นี่เรามีสโลแกนนะครับว่าทําความดีไม่ต้องออกสตังค์ออกพกลังอย่างไดบุญอันนี้สโลแกนของที่วัดนี่ครับในการในการทางานซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนที่เขาเขามาทํางานที่นี่อันดับแรกเขาจะต้องมีมีใจรักเสียก่อนนะครับรักที่จะช่วยเหลือคนที่เขา มีความทุกขนะ์เพื่อให้เขามีความสุขเพิ่มมากขึ้นในส่วนต่างๆสิ่งเหล่านี้ครนะเราก็ได้ได้กระบวนการคัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมาทํางานเพื่อเพื่อสังคมนะโดยที่ไม่ได้มีเงินเข้ามีกอง,เ,กงเพื่อส่วนรวมไม่ได้ส่วนตัวความพึงพอใจหรือว่าคนในชุมชนเขามองว่าตรงนี้มันให้ความสําคัญกับชีวิตเขามากแค่ไหนแล้วเขาให้ความสนใจมากแค่ไหนครับแน่นอนนะครับว่าเวลาเราทํางานเนี่ยผลลัพธ์ก็คืออยู่ที่ชาวบ้านนั่นเองนะไม่ได้อยู่ที่ตัวพระหรือ หรือคนดําเนินงานจริงๆก็ผลลัพธ์อยู่ที่ชาวบ้านคุณภาพชีวิตเขาเขาดีขึ้นอะไรต่างๆในส่วนตรงนี้พระอาจารย์เองก็ให้ความสําคัญกับคนใกล้วัดนะครับคนข้างวัดนะเราจะทําวัดสวยไปเพื่ออะไรล่ะถ้าเกิดคนข้างวัดนี่เขาไม่ได้มีโอกาสเข้ามามาใช้สถานที่จริงๆนะวัดเองเราก็เปิดพื้นที่นะครับเรียกว่าเป็นพื้นที่บริการทางสังคมในทุกๆเรื่องเลยนะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ก็ต้องอยู่ที่ชาวบ้านเขาก็โอเคนะครับเขาก็ พอวัดทำได้ขนาดนี้เขาก็มาช่วยเราด้วยนะครับและในส่วนของการลงพื้นที่นะครับเพราะผมเชื่อว่าบางทีก็อาจจะมีผู้สูงอายุหรือคนพิการที่เขาอาจจะติดเปีง,งี้เรามีการลงพื้นที่ไปสํารวจไหมว่าใครต้องการความช่วยเหลือ,อยังไงบ้างแน่นอนนะครับว่าที่นี่เราก็มีแบบสํารวจด้วยเราต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาโควิดแน่นอนมันเกิดขึ้น <c oughs> เราก็ ลงไปช่วยช่วยเหลือชาวบ้านลงไปแจกถุงยังชีพแต่การแจกครั้งเนี้ยเราก็ไม่ได้ลงไปเฉยเยเราก็มีแบบสำรวจแบบสำรวจผู้ประสบความยากลําบากก็จะมีคนอยู่5กลุ่มด้วยกันนะครับคน5กลุ่มมีกลุ่มอะไรบ้างหนึ่งกลุ่มคนพิการนะครับสผู้สูงอายุนะครับ 2, สนะค,บ 3, คนไร้ที่พึ่งอันที่4ก็คือผู้สูงอายุ65้ปีขึ้นไปที่ไร้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประเภทที่5ก็คือเด็กและเยาวชนศูนย์ถึง1ปี นะครับที่ไร้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยอันนี้คือ5กลุ่มที่เราลงลงพื้นที่นะครับในการไปสํารวจเขาไปถามเขาที่ว่าที่ผ่านมานี่มีใครมาช่วยเหลือไหมมีอะไรบ้างใหมนะครับแล้วก็ไปถามเขาอีกว่าสิ่งที่เขาต้องการแน่นอนว่ามนุษย์มีความอยากเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าความอยากที่นี้ก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความจําเป็นพอลงไปสํารวจเสร็จเนี่ยก,ก็เราให้เขาเขาติ๊กนะครับว่า คนต้องการอะไรบ้างเช่นในในในกล่องข้อความอะไรต่างๆนี้ก็จะมีบอกนะครับบอกว่าเช่นถุงยังชีพการจ้างงานระยะสั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของของถุงยังชีพเวภัภซีนพักยารักษาโรคอะไรประมาณพวกนี้นะครับพุยง่ายๆคือไปถามเขาก่อนคือจะได้เกาถูกที่คันแน่นอนว่าคนคนรับเนี่ยเวลาเราให้คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าคุณก็ทําหน้าที่เป็นผู้รับให้ดีสิ ถามว่าบางทีเราให้เขาไปเนี่ยเขาใช้ได้หรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเป็นสิ่งสําคัญเหมือนกันนะครับบางทีคนนอนติดเตียงก็อยากจะได้เคลมเพิร์ดมากกว่าข้าวหนึ่งกล่องก,ก็ได้ใช่ไหมครับและอย่างของพวกนี้เราไปหามาจากไหน <c oughs> ครับ <c oughs> แน่นอนนะครับว่า,เ,าเราทาโครงการนี้ขึ้นมาคนไทยเราก็ไม่ได้แรงน้ําใจ <c oughs> ก็ได้รับการบริจาคจากผู้มีจิตศรถถัทธานะ,นะ,นะเรียกว่าหลายๆเรื่องด้วยกันพอเราทําแบบนี้ความชัดเจนมันก็จะเกิดขึ้นเราก็มีม,มีมีคนมาบริจาคในส่วนต่างๆนะครับอืมครับผม และในส่วนของหน่วยงานรัฐเนี่ยหลังจากที่เราดําเนินงานพวกนี้มาครับหน่วยงานรัฐนี้ให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนแน่นอนนะครับบอกว่าที่วัดเ,เราทําจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแน่นอนนะครับว่าหน่วยงานของภาครัฐเมื่อเขาเห็นวัดทำเช่นขนาดนี้เขาเองก็มีแผนพัฒนาอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งเขาก็มาขอแจมกับเราด้วยมาสนับสนุน mm hmm. ในส่วนที่วัดขาดในส่วนที่รัฐให้การสนับสนุนได้ จริงๆก็คือเดิมทีรัฐเขาก็มีของเขาอยู่แล้วใช่าวาัดก็มีของเราแต่ว่า<ช>อะไรที่มันตรงกันก็เลยมาจับมือทํางานร่วมกันผมบอกว่าเราไม่สามารถทํางานคนเดียวได้หรอกนะครับตามหลักบวร์งบ้านวัดชุมชนโรงเรียนหน่วยงานภาครัฐด้วยไอ้ตรงนี้เป็นเป็น,ปนสิ่งสําคัญนะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับถ้าเกิดทําคนเดียวคุณคิดเองคุณก็ทําเองสิมันก็จะเป็นแบบเนี้ยคนสังคมส่วนใหญ่ก็จะพูดดังนั้นก็มาร่วมกันเริ่มตั้งแต่ร่วมคิดนะครับร่วมทําร่วมวางแผน เพื่อให้งานมันมีคุณภาพที่ดีขึ้นในส่วนตรงนี้ด้วยนะค,ะครับก็เท่ากับว่าที่วัดตโนกที่นี่เนี่ยก็คือคในเรื่องของการทํางาน,นก็จะมีการบริหารจัดการวางแผนแล้วก็มีทําสรุปด้วยว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างก็คือทำงานแบบมีแผนงานเลยละ่ะใช่ใช่ครับก็คืออีกเรื่องหนึ่งขอยกตัวอย่างนะครับว่าถือว่าเป็นโมเดลอันนี้เลยนะอันนี้เมื่อกี้ได้มาเหมือนกันหนึ่งใบนะฮะครับครับู้ป้องอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มธรรมอันนี้ไ้ทําอะไรฮะมัน เป็นคูปองที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่เราลงไปสำรวจรนะครับเรียกว่าคูปองอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มนะชื่อว่าโรงทานปัญญางทานปัญญาเนี่ยมันเป็นงทานที่ไม่ได้จัดขึ้นเพียงแค่ครั้งคราวแต่เป็นโรงทานที่จะอยู่คู่กับส,งสังคมไทายยาวนานตรงนี้เป็นหัวใจสาคัญที่ชื่อบอกว่าอิ่มท้องหนึ่งท้องก็หนึ่งอิ่มอิ่มบุญทุกคนได้ร่วมบุญอิ่มธรรมคืออะไรล่ะทุกคนมีความซื่อสัตย์ไม่เอาคูปองนี่ไปขาย อย่างพี่นึกภาพบอกไหม<า>คนที่เขาได้รับคูปองเนี่ยเขาจะเอาคูปองเนี้ยไปแลกอาหารที่ร้านค้านะครับร้านค้านี่จะเขียนบอกเลยว่ามีชื่อร้านค้ามพีพิกัดที่อยู่มีเบอร์โทรศัพท์มีประเภทอาหารมีวันหมดอายุแล้วก็สําคัญก็คือว่าหากเขาไม่หิววันนี้เขาก็สามารถไปกินวันพรุ่งนี้ได้มันไม่บูดไม่เน่าไงอย่งพี่เป็นเป็นการกระจายรายได้กับคนในชุมชนด้วยครับ แล้วตอนนี้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการรมีเยอะมากแค่ไหนตอนนี้นก็เข้าร่วมอยู่นะครับก็ประมาณ5ร้านด้วยกันเข้าร่วมโครงการนะครับพอพระอาจารย์ทําเส่นขนาดนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ลดไห้ครึ่งหนึ่งด้วยอาชาวบ้านก็ช่วยลดราคาลงไปอีกใช่ใช่พระวัดจ่ายครึ่งร้านค้าจ่ายครึ่งก็คือสมมติว่าผมเอาคูปองใบนี้ไปที่ร้านค้าครับ ร้านค้าก็ช่วยออกรึ่งหนึ่งวัดก็ช่วยออกรึ่งหนึ่งใช่ใช่ใชคร<อ>แล้วเรามีการแจกจ่ายคูปองนี้ยังไงบ้างครกระบวนการอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราสํารวจเขาแล้วนะครับพอสํารวจเสร็จก็จะมีฐานข้อมูลอยู่ว่ามีคนพิการอยู่กี่คนผู้สูงอายุใช่ไหมครับผู้ยากไร้นะครับคนไร้ที่พึ่งมีอยู่กี่คนเราก็เอาคูปองนี้ไปมอบให้กับคนที่เขาเดือดร้อนใช่ไหมครับบางโยมพี่อาจจะถามว่าเอาแล้วตกลงให้กี่ใบก็ขึ้นอยู่กับสบภาพความเป็นอยู่ที่เขาลำบากมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งสําคัญมันเป็นการกระจายไรายได้ให้กับคนให้กับร้านค้านะครับร้านค้าเนี่ยเขาก็มีคุณธรรมนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเอาคูปองไปขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาขอเป็นเลขเป็นเงินส่วนร้านค้าก็ต้องบอกว่าไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นคูปองอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มธรรมเรื่องคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในส่วนนี้อันนี้ถือว่าเป็นโมเดลวันหนึ่งที่พระอาจารย์ดำเนินการมาตั้งแต่โควิดมารอบแรกเลยนะครับก็ดําเนินการทุกวันนี้ก็ยังดําเนินการอยู่ จากที่เราได้มีโอกาสไปแจกนะคูปองอิ่มท้องอิ่มบุญและอิม่มธรรมสืบเนื่องมาจากโควิด19ปีที่แล้วที่ทางวัดได้มีโอกาสนะไปแจกโรงทานให้กับญาติโยมผู้ประสบความยากลำบากก็เลยได้มีโอกาสเก็บข้อมูลนะนะแบบสำรวจต่างๆที่เราลงไปในชุมชนแต่ละชุมชนให้ญาติโยมกรอกข้อมูลส่วนนี้นะพระอาจารย์ก็เก็บมาและก็ทำฐานข้อมูลของวัดไว้ พอเรามีฐานข้อมูลเรียบร้อยนในตำบลวัดชะลอกก็ประมาณ59ครอบครวัวด้วยกันที่ประสบความยากลำบากที่ตรงกับเกณฑ์ที่ระบุมาอาจารย์ก็ได้บอกบุญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาที่ได้มีอกาสมาช่วยเหลือกันพอเราได้ของเรียบร้อยญาติโยมมาบริจาคอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะนัดก,กันลงพื้นที่นไปเป็นทีม ทำอะไรก็ตามก็ทำเป็นทีมแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีกัน อาจารย์ครับแล้วที่วัดโถนนี่มีคนพิการทํางานอู่ด้วยไหมครก็ตอนนี้ก็คือมีอยู่2คนด้วยกันนะครับคือแน่นอนนะครับว่าตามกฎหมายนี่มีการจ้างงานคนพิการทางการไฟฟ้าฝ่ายบริการประเทศไทยก็ได้ให้งบสนับสนุนในการจ้างงานคนพิการมา2คนนะมาดูแลศูนย์นะครับภายในวัดโนนแห่งนี้ครับครับก็คือ เงินเนี <desserts> ่ยได้จากกรไฟฟ้าใช่ครับแต่ว่าสองคนนี้ก็คือทํางานอยู่ที่วัดใช่ครับแล้วทําตําแหน่งอะไรฮะตาแหน่งนี่ก็จะดูแลอยู่โดยหลักๆก็คือแน่นอนนะครับในเรื่องของศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุและคนพิการวัดโนนเนี่ยมีอีกคนหนึ่งฮะเขาก็ขับรถได้ด้วยนะครับพิการแต่ขับรถได้แล้วก็ดําเนินงานเอกสารยิ่งในวัดนึงก็จะมีศูนย์หลายศูนย์ด้วยกันนะครับไม่ใช่เฉพาะศูนย์ฟื้นฟูคนพิการหรือผู้สูงอายุอย่างเดียวเราก็มีศูนย์การเรียนรู้ต้นไม้ประจาจังหวัดครับ 77จังหวัดด้วยแล้วก็มีศูนย์ชีววิถีคือเพื่อง่ายคือทํางานไปทางวัดนะครับก็ดูแลในส่วนต่างๆในในวัดนะครับก็มีการรายงานตามขั้นตอนนะครับที่มีการจ้างงานเกิดขึ้นครับผมจริงๆเนี่ยผมก่อนหน้านี้ที่ได้คุยกับพระอาจารย์ภายในวัดนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โครงการนใช่ครับแต่ยังมีโครงการที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนอื่นๆอีกอย่างเช่นในเรื่องของเกษตรใช่ไหมฮะแล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับ คือในวัดนี่ยเราเรามาีศูนย์ชีววิถีวัตถนุนะครับก็ดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆถามว่าผักนี่เอาไปไหนแล้วก็ไปทําโรงครัวไปแจกโรงทานเราก็โชคดีได้ป้านิตยาลักษณะวิสิทธิ์นิตยาน้าพริกนิตยานะครับบางลําพูอันนี้ก็มาสอนฝึกอาชีพนะครับ,รบให้กับชาวบ้านให้กับคนในชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับเขานะครับนี่เรียกว่า,าทำกินก็ง่ายทำขายก็รวย นะครับอันนี้ก็คือมีการฝึกอาชีพอยู่ในวัดด้วยครับนะครับนก็คือการฝึกอาชีพสําหรับคนในชุมชนนะมีจริงๆมีหลายโครงการใช่ครับแล้วก็พี่สองคนที่เป็นคนพิการนี่ก็คือเคยมารักษาที่นี่มาก่อนไหมะอ่าเคยมารักษาที่นี่นะครับเคยมาดูแลที่นี่อยู่ก็คือรักษาจนหายแล้วแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็มาทํางานใช่ครับเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็มีจิตศรัทธาและจริงๆเขาก็มาช่วยนะฮะมาช่วยโดยที่ไม่ได้หวังอะไรหรอก แต่ว่าวัดเองพอเห็นเขาเขามาช่วยวัดเสียอย่างนี้เราเองก็ต้องต้องต้องหาทางช่วยนะครับเราก็โชคดีนะได้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหประเทศไทยมา,าไ,มได้การสนับสนุนในการจ้างงานคนพิการอันนี้ก็ต้องโมตนาขอบคุณเขาด้วยนะครับแล้วในในส่วนของนักกายภาพบําบัดนี่เราก็ได้การสนับสนุนมาจากเทศบาลเมืองบางกลวยนี่อันนี้ก็คือมามาช่วยดูแลนะครับคนกลุ่มต่างๆนะค,คติดบ้านติด สังคมนะครับติดเตียงอันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาแล้วตัวตึกนะครับที่เราที่ได้ก่อสร้างสําหรับศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยฮรเราเอาก็ประมาณมาจากไหนครับอาคารสถานที่ก็เริ่มแรกก็ดําเนินการกันเองก่อนนะครับก็ตาสีกันอะไรทาไปทํามาเสร็จทางการด้ยฟ้าไฟฟาบิตนขงประเทศไทยอีกก็ให้งบมาสนับสนุนอาคารสถานที่นะครับส่วนเตียงอะไรต่างๆนี่ได้งบมาจากสา ธารณาสุขจังหวัดนะครับเรียกสสจนะครับอันนี้ก็ต้องโมทนาขอบคุณเขาด้วยค <_ d ata> รับอาตมาถือว่าเป็นการใช้สอยพื้นที่อย่างประหยัดนะและเป็นประโยชน์ซึ่งตรงตาม โมเดลของวัตโนดในการใช้ตามหลัก4ป่ปอประยุกต์ประหยัดประโยชน์ประเพณีอันนี้ถือว่าประยุกต์นะและเป็นประโยชน์ด้วยประหยัดด้วยซ้ำเป็นการใช้พื้นที่ที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดประโยชน์สูงสุดก็คือได้ช่วยเหลือญาติโยมที่ได้รับความลำบากนั่นเองหรือว่าเป็นอะไรที่ดีมากก็ต้องขอบคุณท่านท่านเจ้าวาสนั่นเองที่ได้มีแนวคิดในการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเจริญพร